ประหยัดไปถึง เก้าแสน เลยนะครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกับซิ่งแล้วซิ่งมีรถเข้ามาใหม่นะครับ แนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีที่สุดในโชว์รูมเราเลยนะครับ ตัวนี้เห็นแล้วนะครับโฉมนี้จะเป็นตัว Nissan X-Trail นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ แล้วก็ออปชันเนี่ยจะเป็นตัว V โฟร์ Wheel Drive นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ Hybrid เลยนะครับผม ตัว Hybrid นะครับมีความพิเศษนะครับก็คือเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อัตราเร่งแรงม้าเนี่ยจะดีแล้วก็แรงม้าที่เยอะมากกว่าที่เป็นตัวน้ำมันธรรมดานะครับผม ตัวไฮบริดนะครับส่วนใหญ่นะฮะคุณลูกค้าจะค่อนข้างหาไปใช้งานนะครับเพราะว่าด้วยความเงียบนะครับด้วยความประหยัดของเขานะครับแล้วก็รถ X-Trail รุ่นนี้ก็จะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เรียกว่ายอดนิยมเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า X-Trail คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมตัว X-Trail Hybrid นะครับจะโดดเด่นมาด้วยเรื่องของกระจังหน้านะครับที่จะมีแถบสีฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ชายล่างที่เป็นแถบสีฟ้า จะสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นรุ่นไฮบริดนะครับไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโคมโปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาให้โครงสร้างบอดี้โดยรวมนะครับสภาพค่อนข้างสวยงามอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูกันดีกว่าว่าภายในของเขาเนี่ยจะมีออปชันหรือว่าลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจกันมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามที่มาเลยดีกว่าไปครับ เข้ามาดูในส่วนของห้องโดยสารของ X-Trail ตัวนี้นะครับผมตัวไฮบริดเนี่ย ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับตัวที่เป็นตัวน้ำมันนะครับในส่วนของเบาะแถวหน้ากับแถวสองนะครับซึ่งจะเป็นตัวเบาะหนังจากโรงงานแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับตัวพวงมาลัยนะฮะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็มีตัว cruise control ให้มีเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธให้นะครับผม พวงมาลัยด้านซ้ายก็จะเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงนะครับควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับผมตัวหน้าจอของเขานะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับมี navigator ให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจากหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างดูได้อย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับผม ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับมาพร้อมกับโหมดเกียร์ Tiptronic ถึง เจ็ด สปีดนะครับผมก็เรียกว่าขับขี่ได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ส่วนที่แตกต่างกันนะครับก็คือจะเป็นส่วนของมิเตอร์หน้าปัดเรือนไมล์นะครับตัวไฮบริดก็จะมีมิเตอร์ที่สำหรับดูระบบไฮบริดมาเพิ่มมาให้เราด้วยนะครับผม อ่าคันนี้เลขไมล์นะครับใช้น้อยนะครับเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ตัวท็อปนะครับจะมีตัวนี้ให้นะครับระบบปรับขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้ขับสองล้อก็ได้นะครับมาพร้อมกับตัวช่วยเบรกเวลาลงเขานะครับด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงฝาท้ายดีกว่าฮะว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามที่มาเลยดีกว่าไปเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ฝาท้ายของตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นแบบระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับ ปิดก็ปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับผม ในส่วนของฝาท้ายนะครับเราสามารถตั้งระดับการใช้งานได้นะครับ บางบ้านนะครับที่หลังคาจอดรถอาจจะเตี้ยสักหน่อยนะครับ ถ้าเปิดไปสูงสุดขนาดนี้อาจจะติดหลังคา เราสามารถทำการโน้มลงมานะครับ เพื่อ memory ฝาท้ายได้นะครับ ในการกดแช่ไว้ครับสักประมาณสัก สิบ วินาทีนะครับ จนมีเสียงสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับ จะเป็นการ memory การเปิดปิดฝาท้ายรุ่นนี้แล้วนะครับผมทำให้เวลาเราปิดแล้วเปิดขึ้นมาระดับฝาท้ายก็จะอยู่ในระดับที่เรา memory เอาไว้นะครับ จุดที่แตกต่างนะครับสำหรับรุ่น X-Trail Hybrid นะครับด้านหลังของเขานะครับจะไม่มีเบาะแถวที่สามนะครับเพราะว่าตัว Hybrid นี้จะเน้นวางสัมภาระด้านบน แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ไฮบริดวางอยู่ตรงด้านล่างของเบาะแถวที่สามออปชันฟังก์ชันเด่นๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับไฮบริดแต่ว่าครับราคาของเขานะครับค่อนข้างถูกแล้วนะครับจากราคาป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับในรุ่นท็อปตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ครับเป็นมือสองนะครับประหยัดไปถึง เก้าแสนเลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนกับ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดครับเหลือแค่ ห้าแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะครับผมแล้วก็ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับผมใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว X-Trail Hybrid คันนี้นะครับก็โทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของรถบ้านคุณฉัตรชัยแล้วก็ Nissan Intelligent Choice ของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ